เรามาดูแถวที่ 9 กันนะคะ แถวที่ 9 เราก็จะขึ้นขอบนะคะ หลังจากนั้นก็โซ่2นะคะ แล้วเราก็ลงในช่องนี้2หลัก หลังจากนั้นเราก็ลงบนหลักทุกหลัก มันก็จะได้ทั้งหมด7หลัก 1 2 3 4 5 6 7 จะได้7หลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็โซ่6เมื่อโซ่6แล้วให้เราทำ x ลงตรงนี้ ลงมาตรงนี้เลยนะคะ พันขึ้นมา ทำ x หรือคอทอลงตรงนี้ หลังจากนั้นโซ่6ค่ะ เมื่อได้โซ่6แล้วเราก็จะลงไปบนหลักมันทุกหลักเลยหลังจากที่เราลงครบทุกหลักแล้วนะคะ เราก็จะมาลงตรงนี้2หลัก แล้วก็ทำขอบ งานที่ได้ตรงนี้ก็จะเป็น7หลักนะคะ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้